สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin DIY นะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ กินเค็มมากไปเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรบ้าง รักชีวิตห้ามพลาดค่ะ พฤติกรรมการกินในแต่ละวันของเราอาจส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ไขมันอุดตัน ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นต้น โดยปกติแล้ว ลิ้นของมนุษย์เรามีปุ่มรับรสเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งปุ่มรับรสก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ชนิดคือ รสหวาน รสขม รสเปรี้ยว และรสเค็มค่ะ ซึ่งการรับรู้รสชาติเหล่านี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้สมองประมวลผลรับรู้รสต่างๆได้ เมื่ออายุมากขึ้น การทำงานของระบบประสาทรับรสก็จะยิ่งเสื่อมลง ไม่ต่างจากอวัยวะส่วนอื่นๆภายในร่างกาย หากไม่ใส่ใจเรื่องอาหารการกิน ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ง่ายขึ้นค่ะ หากเรามีพฤติกรรมกินเค็มมากเกินไป ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้ดังนี้ค่ะ 1. โรคไต โรคไตเป็นโรคที่เราต้องเสียเงินจำนวนมาก เพื่อไปล้างไต ฟอกไต อีกทั้งยังเสียเวลา เสียสุขภาพจิต ดังนั้นหากไม่อยากเป็นโรคไต ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง ซึ่งอาหารที่มีโซเดียมสูง ไม่ใช่แค่เกลือกับน้ำปลา แต่ยังรวมไปถึงกะปิ ปลาร้า ผงชูรส ซีอิ๊ว ซุปก้อนต่างๆ ผงปรุงรส ผงฟูที่อยู่ในขนมปังและเบเกอรี่ต่างๆ และสารถนอมอาหารในไส้กรอก แฮม เบคอน และหมูยอเป็นต้นค่ะ การกินผักและผลไม้อย่างพอเพียงต่อความต้องการของร่างกาย ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคไตได้ค่ะ นอกจากนี้ยังควรกินอาหารที่มีแคลอรี่น้อย และออกกำลังกายร่วมด้วย ก็จะช่วยทำให้เราห่างไกลจากโรคไตได้ค่ะ ในแต่ละวันเราไม่ควรกินโซเดียมเกิน 1 ช้อนชา หรือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ 2. โรคหลอดเลือดหัวใจ โดยปกติแล้วโซเดียมจะทำหน้าที่ควบคุมความสมดุลของเหลวในร่างกาย และช่วยรักษาความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งการทานเค็มมากเกินไป โซเดียมในเกลือก็จะไปเพิ่มความดันโลหิตให้สูงขึ้น ส่งผลทำให้หลอดเลือดหัวใจทำงานหนัก จนนำไปสู่ภาวะหัวใจขาดเลือด หรือภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ 3. โรคกระดูกพรุน รู้ไหมคะว่าหากเรามีโซเดียมอยู่ในกระแสเลือดสูงขึ้น ร่างกายของเราก็จะต้องทำหน้าที่ขับโซเดียมออกจากร่างกาย อีกทั้งยังขับแคลเซียมออกไปทางปัสสาวะด้วย เพราะเหตุนี้เองจึงทำให้คนกินเค็มเสี่ยงต่อการมีภาวะกระดูกบาง หรือกระดูกพรุนก่อนวัยอันควรได้ค่ะ วิธีลดเค็มง่ายๆนะคะ ก็ให้ทำดังนี้ค่ะ 1. เลือกกินอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น มันฝรั่ง มันหวาน แคนตาลูป กล้วย หรือผักปวยเล้ง ซึ่งโพแทสเซียมสามารถช่วยกำจัดโซเดียมได้ค่ะ ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไต วิธีนี้คงไม่เหมาะ เพราะโพแทสเซียมอาจจะไปรบกวนการทำงานของไตได้ค่ะ 2. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด และอาหารแปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋อง อาหารหมักดอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก ปลาร้า เพราะว่าอาหารเหล่านี้มีปริมาณเกลือโซเดียมอยู่ค่อนข้างสูงค่ะ 3. หลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยว รวมถึงขนมปังทั้งหลายที่มีการใส่ผงฟู เนื่องจากขนมปังเหล่านี้ก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่สูงเช่นกันค่ะ 4. เลือกซื้ออาหารที่มีโซเดียมต่ำ โดยอาจจะดูที่ฉลากที่ติดไว้กับบรรจุภัณฑ์ต่างๆก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้เราดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่เรารักและห่วงใยด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ